แทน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 หุยเบิร์ดครับเอาละครับตามแล้วครับตามตามคลิปครับ ออกกำลังกายเต้นซุมบ้าครับ
โอ้โหผมไปอีกที่นึงครับ
ไปไหนครับ
ที่แบบเขาทำอย่างนี้ครับ ข้างๆกันข้างๆกันใครเก่งผมทำยังไงไม่ได้เจ็บเข่าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไทย ไทยเก๊ก วันก่อนผมก็ไปครับ เห็นอย่างนี้เหมือนกัน
เข็นรถเหรอครับ
ใช่
รถขวาง
อ่ะ
เฮ้ยเปิดรายการกันก่อนดีกว่า
ครับผม
สวัสดีครับผมครูพี่เบิร์ดครับ
สวัสดีครับ ผมคุณพี่มิกครับ
กับรายการ Art Cafe ครับ
อาร์ตคาเฟ่
คาเฟ่ที่จะเสิร์ฟเมนูศิลปะให้น้องๆทุกคนเลยครับ
สำหรับวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
และส่วนนี้นะครับเราจะทำดาวเทียมกันเคที่ โดยมีสองส่วนสำคัญก็คือตัวดาวเทียมนะครับ คือพวกอุปกรณ์พวกนี้ แล้วก็พวกเสาอากาศ เอาแล้วเอาแล้วหยุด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 
เจ้าก้อนเหล็กพวกนี้นะครับมีทั้งพลังดูดและผลักพวกมันก็คือแม่เหล็ก
วันนี้ชิ้นงานของเราจะเป็นสีน้ำนะครับผมเป็นสีน้ำที่เอามาผสมกับเครื่องปรุงบางอย่าง นี่ครับเกลือครับผม
โอ้โห
วันนี้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลยครับ
ดูมีความรู้มากๆเลยครับ
ใช่ซึ่งเอาจริงๆแล้วศิลปะกับวิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่คู่กันมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเลยยุคแบบดาวินชีอะไรอย่างเงี้ยศิลปินก็คือนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันด้วย
อือหือ ใช่ใช่อย่างเมนูแรกของเราวันนี้นะครับน้องพลกับน้องเคที่จะทดลองประยุกต์เอาศิลปะกับวิทยาศาสตร์
อืม อืม
จะเป็นแบบเชิงช่างนะครับเชิงวิศวกรรมจะไปลองทำเป็นดาวเทียมที่ลอยที่จริงๆเลยแต่ที่พิเศษที่สุดเนี่ยคือเขาจะใช้เศษวัสดุนี่แหละมา
อ่า อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ประกอบกันเป็นดาวเทียมไปดูกันว่าเขาจะทำยังไงในรายการสอนศิลป์ครับไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
สอนศิลป์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ องค์การพิพิธภัณฑ์ วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช
และส่วนนี้นะครับเราจะทำดาวเทียมกันเคที่ โดยมีสองส่วนสำคัญก็คือตัวดาวเทียมนะครับ คือพวกอุปกรณ์พวกนี้ แล้วก็พวกเสาอากาศ
อ๋อ
อ่าต้องมีให้ครบสองส่วนนะครับ แล้วก็นำไปลอย
ค่ะยังไงของเคที่ก็ต้องชนะอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเคที่เซียนมากๆเลยค่ะ เคที่แบบโอ้โหลอยได้เลยค่ะเนี่ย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 
โอ้โหรอดูดีกว่าเคที่ว่ามันจะลอยได้จริงหรือเปล่า
ได้เลยค่ะ
มามาเริ่มกันเลยดีกว่า ในมือพลพลเลือกไปแล้วอันหนึ่ง
เคที่ก็เลือกไปแล้วค่ะ อันหนึ่งเป็นสีส้ม
พี่จะทำเป็นคล้ายๆกับ ยู เอฟ โอ
ส่วนของเคที่นะคะก็เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันค่ะ อืมเคที่คิดว่าของแค่นี้เคที่น่าจะใช้ได้แหละค่ะ
อ่าของพี่ก็ใช้ไได้แล้วแหละ พี่ทำก่อนประกบเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ยู เอฟ โอ ยิงลำแสง ทีนี้ก็ใส่ดอกไม้เข้าไปหนึ่งดอก นี่เป็นลำแสงดอกไม้
แล้วเคที่ก็จะเอาลวดกำมะหยี่นั่นแหละค่ะมัดมัดให้มันสวยๆค่ะ
ครับผม เมื่อกี้นะครับพลม้วนไว้ ตอนนี้กลายเป็นลำแสงแล้วเป็นไงเคที่เหมือนไหม
พี่พลพี่พล
ว่าไง
เราไปลองกันก่อนไหมคะว่ามันจะลอยหรือเปล่า
โอ้ได้เคที่ไป นี่เสร็จพอดีเลย
โอเคค่ะ ไปไปลองกันดีกว่าค่ะว่ามันจะลอยหรือเปล่าค่ะ
ไปเคที่
ไปกัน
เคที่นี่มาถึงด่านทดสอบของพวกเราแล้ว มาทดสอบเลยดีกว่า
เออพี่พลเริ่มก่อนดีกว่าค่ะ
ลอย ตบมือสิครับตบมือสิครับตบมือ
ไม่ผ่านค่ะ
ตาเคที่บ้างอะ
ตาเคที่ค่ะ
ยอมแพ้ โอ้โห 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 พอแล้วเคที่
เอ้ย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 
เฮ้ย โอ้โหเคที่ก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ
อ่า
มันยากกว่าที่พวกเราคิดนะนี่คือครั้งแรกไง
ใช
ไปก่ลับไปทำอีกรอบไปเคที่
โอเคค่ะ พี่พลคะเคที่คิดว่าของพวกเราเนี่ยน่าจะหนักเกินไปค่ะ
พี่ก็ว่างั้นแหละเคที่
งั้นเคที่ขอลองเอาของออกทีละนิดทีละนิดนะคะ
ของพี่ว่าดอกไม้เยอะไปหน่อยเนี่ย
อ่าใช่
เอาดอกไม้ออกแล้วกันรังสีก็แรงแรงความน่ารักอยู่แล้วเอาออกนิดนึงยังน่ารักเหมือนเดิม
ใช่ เคที่ว่าเคที่จะเอาลวดกำมะหยี่ออกด้วยค่ะ
อ๋อโอเค
เคที่คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละค่ะ
พี่ก็ว่าพี่น่าจะได้นะมาครั้งนี้พี่มั่นใจมาก
หนูก็มั่นใจค่ะ
ลอยแน่นอนพี่ขอก่อน
ได้เลยค่ะ เอ้ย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 
เอาแล้วเอาแล้วหยุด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  เคที่ไม่ก็ไม่ได้โม้มากหรอก ตาเคที่แล้วล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดหนึ่งค่ะอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
มาเคที่
รอบนึง
เมื่อกี้เอากำมะหยี่ออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาลองดูกัน
ไปแล้วจงไปจงไป เออ อือ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยไปอีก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 หยุดหยุด
เอ้ย
ไม่เป็นไรค่ะงั้นครั้งหน้าเคที่จะมาทำอีกค่ะและเคที่ก็จะตามสู่ฝันของเคที่ให้ได้ค่ะ
โอ้โหใช่แล้วครับสนุกมากๆเลยนะครับเคที่
ใช่ค่ะ
โอ้โห คือทั้งน่ารักทั้งมีความรู้คือในในหลักการของตรงนี้เนี่ยเขาต้องการให้มันสมดุลด้วยแล้วก็ให้มันมีน้ำหนักพอที่จะแบบ
อืม อืม อ่าอยู่ในระดับที่เขาต้องการเพราะว่าถ้าเบาไปมันก็เกินหรือว่าหนักไปก็จะลอยไม่ขึ้นใช่
ใช่ มันก็ไม่ขึ้นใช่ใช่แต่ว่าก็เห็นการแบบทดลองเนาะใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็จะมีการแบบว่าเพิ่มเพิ่มวัสดุหรือว่าเอาออกเนี่ยเพื่อให้น้ำหนักมันแบบพอดีกันแต่ถ้าเกิดผมยังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดคว่ำคว่ำแก้วไปเนี่ยมันคงพอรับลมปุ๊บมันบินไปแล้วล่ะคงคงไม่ได้ก็เลยต้องหงายขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ อ๋อ แล้วก็หลักว่าทำไมเขาถึงต้องมีท่อเพราะว่าลมมันจะได้แบบว่ามีแรงส่งที่จะขึ้นไปเพราะว่าถ้ายิ่งท่อใหญ่มันก็ต้องใช้แรงลมที่เยอะขึ้นไม่งั้นมันจะแบบว่าดันขึ้นไปไม่ได้
ใช่ใช่ อ่า โหนี่ถ้านึกนึกตามเนี่ยเรื่องเรื่องการเอาสมดุลเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ให้แบบว่ามันคงที่เนาะคือไม่ให้มันพลิกด้วยซ้ำเพราะว่าลม
อืม ใช่
เวลาลมพัดเนี่ยเรามันพัดมาตรงๆใช่ใช่แล้วถ้าเกิดน้ำหนักมันไม่เท่ากันเนี่ยมันพัดไปด้านหนึ่งแล้วแบบพลิกขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้ควบคุมไม่ได้เลยนะ
เราควบคุมไม่ได้ อืม ใช่ครูพี่เวทเห็นไหมครับว่าจากกิจกรรมนี้จริงๆมันคือการทดลองวิทยาศาสตร์นะ
ใช่ใช่
มันไม่ใช่ทำงานศิลปะมันคือการทดลองวิทยาศาสตร์เลยแต่แค่เราเอาศิลปะเนี่ยเข้ามาจับทำให้การทดลองของเราเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นซึ่งหลักการออกแบบทางศิลปะเนี่ยมันก็คล้ายๆกับการออกแบบพวกรถยนต์เนี่ยการจริงๆแล้วการทำรถยนต์มันก็คือการ
ใช่ ใช่
ประดิษฐ์เครื่องยนต์ที่สามารถทำให้คนไปนั่งแล้วก็ขับเคลื่อนไปได้แต่ว่าก็เอาศิลปะมาจับเพื่อให้
อืม
รถยนต์ของเราเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้นหรือว่า
สวยงามอ่านั่นเพราะว่าคนใช้ไงมันต้องทัชชี่นิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็นแบบยานอวกาศเลยเนี่ย
อ่า อืม
เราอาจจะแบบเหมือนไม่ได้ไม่ได้เน้นศิลปะมากนะคือเน้นฟังก์ชันล้วนๆฟอร์มไหนที่แบบเกิดจากฟังก์ชันใช่ไหมเคยได้ยินคำว่า form follow function เนาะ
อืม
ก็คือรูปทรงเนี่ยนะมันจะเกิดจากการที่เราทำให้มันฟังก์ชันครบแล้วเราอาจจะเห็นบางทีแบบอาจจะเห็นครั้งแรกตัวดาวเทียมแบบเฮ้ยทำไมแบบฟอร์มมันตลกจังเลยมีทั้งเหลี่ยมหกเหลี่ยมมีทั้งกลมๆเพราะว่าไอ้นั่นน่ะมันก็คือเป็นฟอร์มที่จำเป็นจริง
อ่า อืม ใช่ที่มันต้องใช้หน้าตาแบบนี้จริงๆ
ๆใช่ครับ
แต่ความจริงแล้วหลักการเนี้ยเราก็เอาไป adapt กับเนี่ยอย่างเช่นถ้าน้องๆที่ยังเรียนอยู่ก็จะมีทำโครงงานทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เราก็สามารถเอาศิลปะไปจับได้แบบว่าสามารถนำแบบว่าเอ้ยทำให้การทดลองของเราหรืองานของเราเนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ ใช่ ใช่ครับน้องๆลองเอาไปประยุกต์ใช้นะครับไม่ว่าจะทำงานศิลปะอะไรถ้าเกิดแบบว่ามีการแบบผสมผสานระหว่างความคิดความเอ่อการทดลองวิทยาศาสตร์แล้วก็งานศิลปะอาจจะได้อะไรที่แบบกลมกลืนกลมกล่อมมากขึ้น
ใช่ครับ
ครับลองไปดูครับ
มาสู่เมนูที่สองของเรากันแล้วนะครับ
ครับผม
ก็ยังอยู่ในการทดลองวิทยาศาสตร์อยู่เนาะเรื่องเรื่องของเมนูที่สองเนี่ยก็จะเกี่ยวกับแม่เหล็กอ่า
ครับ อืม
เราจะมาดูกันว่าเนี่ยแม่เหล็กเนี่ยสามารถแบบ ทำการทดลองวิทยาศาสตร์แล้วให้มันเกิดความน่าสนใจและเอาไปต่อืยอดเป็นศิลปะยังไงได้บ้าง
อ ม โอเคงั้นเราไปดูเมนูที่สองกันครับกับรายการ Kid Rangers ปฏิบัติการเด็กช่างคิดครับไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
สงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าก้อนมันๆวาวๆในมือของพี่โต๊ดเนี่ยคืออะไร น้องๆหลายคนคงเดากันออกแล้วแต่ส่วนที่คนยังไม่รู้นะครับตามมาครับเดี๋ยวพี่โต๊ดจะเฉลยให้ดู เจ้าก้อนเหล็กพวกนี้นะครับมีทั้งพลังดูดและผลักพวกมันก็คือแม่เหล็ก เชื่อไหมครับว่าด้วยพลังของแม่เหล็กก้อนนี้พี่โต๊จะวาดภาพบนทรายโดยที่มือของพี่โต๊จะไม่สัมผัสทรายเลยแม้แต่นิดเดียว เราจะใช้พลังการดึงดูดของแม่เหล็กดูดลูกเหล็กบนถาดทรายนี้มาดูกันว่าพลังของแม่เหล็กจะส่งแรงดึงดูดผ่านตัวกลางอย่างเม็ดทรายและถาดนี้ทำให้ลูกเหล็กกลิ้งไปกลิ้งมาจนทำให้เกิดภาพวาดบนทรายได้หรือเปล่ามาดูกันเริ่มเลยนะครับ หนึ่งสอง ไม่ใช่แค่วาดภาพบนทรายได้เท่านั้นนะครับแต่คุณสมบัติสุดพิเศษของแม่เหล็กนี้ยังทำเรื่องสนุกๆได้อีกอย่างเช่น ส่งแรงดึงดูดผ่านกาวเหนียวๆในชามนี้ ขั้นตอนแรกกาวลาเท็กซ์เอาลงไปในชามใส่สีผสมอาหารให้สวยงามแล้วคนให้เข้ากัน ฉีดสเปรย์ปรับอากาศที่มีคุณสมบัติช่วยทำให้กาวกลายเป็นสลามเหนียวหนืด ทิ้งสลามเอาไว้ให้เซตตัว ห้าถึงสิบ นาที จากนั้นเทผงเหล็กลงไป คนให้ผสมกัน เท่านี้ก็พร้อมเล่นได้แล้ว พลังแม่เหล็กดูดผ่านตัวกลางอย่างทรายและกาวได้ ก็เป็นเพราะว่าแม่เหล็กมีโครงสร้างภายในที่เรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบ ในทุกอะตอมมีอิเล็กตรอน ซึ่งเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน ทำให้เกิดขั้วทั้งสองขึ้นมา คือขั้วเหนือและขั้วใต้ ขั้วทั้งสองนี้จะส่งพลังดึงดูดออกมา เป็นสนามแม่เหล็กที่ตาของเรามองไม่เห็น สนามแม่เหล็กสามารถเดินทางผ่านตัวกลางที่ไม่ใช่โลหะ และมีพลังดึงดูดสสารที่เป็นโลหะได้ดี ยิ่งแม่เหล็กขนาดใหญ่เท่าไหร่ แรงดึงดูดผ่านตัวกลางก็ยิ่งจะมากขึ้นเท่านั้น
อ๋อก็เป็นงาน
โห
ทดลองวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจนะผมว่า
ใช่ใช่เท่มาก
อย่างไอตัวสลามที่มีผงเหล็กอยู่ข้างในอันนี้ผมเคยผมเคยเห็นเขาเล่นกันแล้วจริงๆแล้วผมกลับคิดว่าจริงๆเทคนิคเนี้ยมันสามารถต่อยอดไปทำงานศิลปะได้หลายอย่างเป็นวิดีโออาร์ตก็ตามหรือทำเป็นแบบ stop motion ก็ได้
ผมเห็นเป็นหนัง horror สมัยก่อนเลยอะที่แบบว่าเป็นพวกปีศาจที่แบบเหมือนควบคุมทิศทางไม่ได้
เออเป็นเมือก
เออ
อย่างเออที่เราซ่อนแม่เหล็กอยู่ข้างล่างแล้วก็มีแผ่นไม้แล้วก็มี
ใต้อ่า มีผง
มีผงผงแม่เหล็กอะไรเงี้ยอันนั้นก็เท่
อันนั้นก็เท่ เท่มาก
คือเราสามารถประยุกต์เอาเนี้ยเอาการทดลองวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยไปใช้ในงานศิลปะได้หมดเลยเราสามารถทำงานภาพถ่ายก็ได้แบบจัดองค์ประกอบให้มันสวยๆบิดแม่เหล็กให้มันดูรูปได้
ใช่ใช่ วันนี้แบบ มีแสงมีเงาเลยนะโอ้โห
แล้วก็
ใช่
มีเรื่องของพวกถ่านที่ทำปฏิกิริยาทำให้มันหมุนได้อ่ามีแม่เหล็กอะไรเงี้ยใช่หลักการเดียวกับเอ่อการทำมอเตอร์นะจริงๆแล้วมอเตอร์เพราะในในมอเตอร์สองฝั่งก็จะมีแม่เหล็กด้วยซึ่งจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่คู่กับศิลปะมาอย่างที่บอกอยู่คู่กันมาตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าอย่างสมัยดั้งเดิมเลยนะการที่คนเราจะแบบผลิตสีขึ้นมาเนี่ย
อ่าแบตเตอรี่อ่า อืมอืมที่มัน อ่า ใช่ อันนี้เริ่มจากสีเลยเนาะ
ใช่เริ่มจากสีเลยศิลปินในยุคก่อนเลยอะโอ้โหเขาจะผลิตสีมามันก็คือการทดลองของเขานั่นแหละว่าเพราะศิลปินสมัยก่อนเนี่ยต้องทำสีเองนะมันไม่ได้มีสีขายแบบทุกทุกทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่
ต้องทำสีเองดังนั้นเขาก็ต้องทดลองก่อนว่าอะไรวัสดุไหนสามารถมาทำสีได้
อืม
เขาก็ต้องทดลองสรุปแบบอย่างวัสดุคนละชนิดแต่เป็นสีเดียวกันอย่างเช่นแบบวัสดุนี้ทำสีม่วงได้อันนี้ก็ทำม่วงได้แต่พอระบายไปแล้ว
คนละแบบ
ออกมาตอนแรกอาจจะเหมือนกันทิ้งไว้เป็นปีอ้าวไม่เหมือนกันละสีอันนี้ไม่อยู่ทนอันนี้อยู่ทนอ้าวมันมีต้องมีการทดลองแล้วก็การที่ศิลปินเริ่มเยอะขึ้น
อืม
ก็เป็นเพราะว่าปฏิวัติอุตสาหกรรมเหมือนกันก็ใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาทำให้
อืม
มีการผลิตสีที่เป็นรูปแบบของสีที่พร้อมใช้ใครก็สามารถซื้อสีไปลองได้จากคนที่ไม่เคยเป็นศิลปินแต่ว่าได้ทดลองทำงานก็กลายเป็นศิลปินได้
มีอุปกรณ์ที่หาซื้อ่ง่ายแล้วก็สามารถสร้างงานได้
ใช ใช่ดังนั้นแบบว่าเราสามารถพูดได้เลยว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการพัฒนาของวงการศิลปะเหมือนกัน
วิทยาศาสตร์เนี่ย
อ่า
มันทำให้เกิดการสร้างสรรค์แล้วกัน
ใช่
จะสร้างสรรค์เป็นแนวแนวไหนจะเป็นสร้างสรรค์แบบว่าศิลปะเป็นเพียวหรือเป็นสร้างสรรค์ศิลปะที่เป็นอุตสาหกรรมศิลปะเชิงอุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์อย่างเงี้ยครับก็เกิดจากวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ครับ
ครับผม คราวนี้นะครับเป็นเมนูที่สามที่
ครับ
น่าสนใจมากคือใช้วัสดุแล้วใช้ส่วนผสมอะไรที่ผมไม่เคยเห็นจริงนะ
อ่า
มีทั้งเกลือมีทั้งกาวลาเท็กซ์โอ้แล้วก็สร้างงานศิลปะได้แบบมันมีการผสมกันทางเคมีแล้วมันออกมาเป็นอะไรที่แบบผมไม่เคยเห็นมาก่อนผมว่าคุณไม่เคยเห็น
อ่า ใช่ผมผมพอนึกภาพนึกภาพออกได้ว่างานจะออกมาเป็นยังไงแต่ผมอยากเห็นว่าครูพี่โจเนี่ยจะทำออกมาเป็นยังไง
ครูพี่โจ
<laughs> อยากเห็นอยากเห็น
ได้ได้งั้นเราไปดูพี่โจกับรายการสอนศิลป์ครับดูว่าเขาจะใช้วิธีการทางเคมีเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยมาสร้างงานศิลปะยังไงไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
สอนศิลป์
สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ครับผม <laughs> ถามว่าวันนี้ใครชอบระบายสีน้ำบ้างอ่าวันนี้ชิ้นงานของเราจะเป็นสีน้ำนะครับผมเป็นสีน้ำที่เอามาผสมกับเครื่องปรุงบางอย่าง นี่ครับเกลือครับผมอืมเกลือกับสีน้ำเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากันอย่างไร
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
ตอนนี้เห็นพี่โจถือดินสอใช่ไหมครับ ร่างภาพด้วยดินสอก่อนวาด วงกลมก่อน ประมาณนี้อันนี้จะวาดวงกลมก่อนเป็นดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์ก็จะมีวงแหวนล้อมรอบ พอมีวงแหวนล้อมรอบเสร็จปุ๊บ ให้มีลายในรูปของเราเยอะขึ้นหน่อย ทากาวจ้ะกาวเป็นกาวลาเท็กซ์นะครับต้องใช้เป็นกาวลักษณะที่เป็นกาวเหลวๆนิดนึงพอกาวที่มีความเป็นน้ำมีความเปียกเนี่ยเกลือมันจะติดได้ง่ายกว่า ประมาณนี้อย่างนี้นะครับอ่าได้วงกลมเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ใส่ลวดลายของ ตัวดวงดาวของเราไปก่อน ครับประมาณนี้ประมาณนี้ได้โครงภาพแล้วเนาะคราวนี้ มาโรยเกลือกันนี่ เกลือเนี่ยมันจะเป็นตัวตัวช่วยในการ นำสี มันจะดูดน้ำเข้าไปใช่ไหมครับเวลาที่เกิดหลังจากนี้พอเราโรยเกลือเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาระบายสี สีน้ำเกลือมันก็จะดูดสีเข้าไปก็จะค่อยๆซึมเข้ามาหากันอยู่ในภาพประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกัน ทากาวเสร็จปุ๊บโรยเกลือปุ๊บทุกอย่างขาวไปหมดขาวโพลนนะครับอ่าเดี๋ยวมาดู ว่าสีมันจะออกมาเป็นลักษณะไหนอะไรยังไงดีกว่าอ่าเดี๋ยวตอนนี้พี่โจขออนุญาตเทเกลือส่วนเกินออกก่อนนิดนึงนะครับ ส่วนที่มันไม่ไม่ติดกับ ตัวรูปของเรานะครับ เรียบร้อย มาระบายสีกันสีน้ำครับผมเราจะใช้ตัวน้ำเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยนำให้สีมันไหลไปตามเกลือ เราอาจจะเลือกโทนสีที่ ไปในทิศทางเดียวกันประมาณหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นสีแบบโทน ร้อนๆหน่อยส้มเหลือง ชมพูแดงอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็อาจจะไม่ต้องที่จะระบายให้มันเต็มรูปก็ได้นะครับบางส่วนที่เป็นมีเกลืออาจจะให้เป็นสีขาวๆไว้นิดนิดนึงก็ได้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรา รอให้สีแห้งสักพักหนึ่งช่วงนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผมจริงๆพี่โตก็มีตัวอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ทำเป็นรูปดาวเสาร์เราทำเป็นรูปอื่นๆล่ะรูป ยานอวกาศอันนี้คือแห้งแล้วนะครับอ่านี้แนะนำน้องๆนะครับทำเสร็จแล้วหาที่แขวนใส่กรอบไว้เลยนะจะได้ชิ้นงานอีกหนึ่งชิ้น และเกลือเนี่ยนะครับ บอกเลย ห้ามอันนี้เป็นข้อห้ามเลย ห้ามเอาใส่ปากห้ามกินเด็ดขาดเลยนะครับ มันเป็นเกลือจริงแต่มันผสมสีเข้าไปแล้วสีพวกนี้ไม่ได้ถูกผลิตมาไว้ให้กินนะครับ
ยังไงครับครูพี่เบิร์ต
<laughs> คือ ผมก็เล่นใหญ่ไปตอนแรกคือผมไม่รู้ว่าว่าตอนแรกคิดว่าเกลือมันจะดูดน้ำแล้วนึกว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรเยอะกว่านี้แต่ว่าจริงๆมันผสมกันเนาะระหว่างกาวกับเกลือ
เออ อ๋อ ใช่ เทคนิคเนี้ยจริงๆการสมมุติว่าถ้าเอาสีน้ำกับเกลือจะเป็นแบบที่ครูพี่เบิร์ตจินตนาการว่ามันจะฟุ้งใช่ไหม
อ๋อเออผมคิดว่าอย่างนั้นเลยตอนแรกอ่ะ
อ่าแต่อันเนี้ยเขาทำอีกเทคนิคหนึ่งก็คือเอาเกลือเนี่ยมาทำเป็น texture ก็คือทำเอาลงกาวไปก่อนแล้วก็ใส่โรยเกลือให้มันอัดแน่นๆแล้วพอแห้งเริ่มแห้งบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ระบายสีลงบนนั้น
อ้าว ต้องบอกใส่อย่างอื่นได้ไหมอ่ะน้ำ
มันจะไม่ค่อยฟุ้งได้ถ้าเป็นแบบทรายละเอียดสีขาวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้เหมือนกัน
โอ้โห
เอาจริงๆถ้าถ้ามีวัสดุเนี่ย
แต่หายากนะเออ
ถ้ามีวัสดุเดี๋ยวผมทำให้ครูพี่เบิร์ดดูได้เลย
เออแล้วแล้วถ้าเกิดใช้วัสดุ
พูดว่าไงนะครับเมื่อกี้
เฮ้ย
เมื่อกี้ว่า
คุณอยู่ตรงไหนเนี่ย
<laughs> ผมไม่ได้ยังไงทุกทีเลย
ผมไปแอบฟังอยู่ครับ
ผมแค่พูดว่าถ้ามีวัสดุนะ
มานี่แหละครับ
เออ
ถ้ามีได้ทันทีเลยครับ
เออไม่น่าพูดเลย
มันก็คือ
มันก็คือ
โอ้โหเป็นวัสดุที่ต้องการเลยเนี่ย
นี่เรามีเกลือแล้วก็
เรามีกาว
กาวลาเท็กซ์
อ่าแล้วเราก็มีกระดาษ
ใช่
ใช่ครับ
ฝากด้วยนะครับ เพราะว่าผม
จับตาดูอยู่ครับ
ถูกต้องครับ
ไปลองทำกันดูดีกว่าครับ
ครับผมอ่าผมกำลังจะวาดกล้วย กล้วยอบเนยเลยเกลือ เสร็จแล้วอ่าเดี๋ยวผมก็จะทำตะแกรง จากนั้นเราก็จะลงกาว อ่าเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราก็จะโรยเกลือ อ่าโรยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเทเกลือข้างนอกทิ้ง ทีนี้ก็รอสักครู่หนึ่งให้กาวแห้งสักนิดหนึ่งแล้วก็ เกลือติดกับกาวเดี๋ยวรอกาวแห้งแล้วเดี๋ยวมาลงสีกันครับ
เดี๋ยวผมลองทำบ้างผมจะนี่ผมเจออุปกรณ์ของร้านเราเอง
โอเค
มีสี oil pastel ด้วย
คุณเอามาทำอะไรอ่ะสีออยล์พาสเทล
อ่าผมเอามาล่างด้วยแล้วก็ใช้ร่วมกัน ผมพร้อมที่จะลงเกลือแล้วครับ นี่ครับติดกาวแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเรารอให้กาวแห้งนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลงสีน้ำกันครับ
ใช่ใช่ เอาละครับเดี๋ยวจะเริ่มใช้ สีน้ำมาลองลง ผมพยายามจะทำกล้วยอบเนยโรยเกลือครับผมพยายามทำกล้วยแล้วมีเนยอยู่ข้างบน
ของผมตรงเกลือเนี่ยผมเว้นไว้ว่ากะให้มันแบบสีอ่อนๆอยู่แล้วก็เลยกะว่าไม่ลงตรงเกลือเลยดีกว่าครับ
อ๋อ
อ่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วครับคุณมิกไม่กัน
เสร็จแล้วครับ คนละสีแค่นั้นแหละคนละสีของผมโทนสีน้ำเงินของพี่เบิร์ดโทนสีเหลืองอ่ะสำหรับน้องๆที่ลองทำเล่นที่บ้านเลยนะครับจริงๆควรจะรอให้เกลือมันแห้งไปเลยอันนี้ของเรามันก็ยังชื้นๆอยู่นะ
โอเคก็ลองไปทำดูที่บ้านได้นะครับก็ใช้เพิ่มระยะเวลาในการรอให้กาวแห้งแล้วก็พยายามลงสีให้น้อยๆน้ำน้อยๆแล้วก็
ครับผม ใช่ หรือว่าอาจบางคนอาจจะลองลงเยอะๆก็ได้เผื่ออาจจะชอบเทคนิค
เป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ลองลองไปทำเล่นดูก่อน
อ่ะหรือ
ก่อนก่อนจะทำงานจริงต้องทดลองก่อน
ใช่หรือจริงๆอ่ะถ้าถ้าไม่ติดเรื่องว่าต้องการความนูนก็ลองลงสีแล้วก็เอาเกลือโรยก่อนที่สีมันจะแห้งอย่างที่ครูพี่มิ้นเคยแนะนำ
ใช่ มันก็จะกลายเป็นฟุ้ง
อ่าจะได้อีกเทคนิคหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่ะครบกันแล้ว
จบไปแล้ว กับสามเมนูของเราในวันนี้สามเมนูที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลย
ใช่ครับวันนี้ อย่างผมนี่ก็คือการทดลองมากๆเลยครับเพราะผมก็ไม่เคยทำเทคนิคนี้มาก่อนเอาจริงๆคือจับสีน้ำน้อยครั้งมากแล้วคราวนี้ก็เป็นสีน้ำที่มีเกลือ
ใช่ มีเกลือมีกาวอีก
กาวอีก
จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์กับศิลปะเนี่ยมันก็ควบคู่กันนะอย่างเช่นเรารู้หลักของวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่งเราลองเอา ทฤษฎีตรงนั้นมาจับเอาสาสามารถเอ้ยเอาไปใช้ในงานศิลปะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเออน้ำอัญชันจริงๆตอนคั้นมาใหม่ๆมันจะเป็นสีน้ำเงินใช่แต่พอโดนกรดเข้าไปมันจะกลายเป็นสีม่วงใช่อ
อ่า น้ำเงินบ้างอ่า ม่วงอ่าใช่ใช่
ย่างอย่างเนี้ยหลักการแบบเนี้ยเราสามารถเฮ้ยเอาไปทำงานศิลปะอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่บางทีศิลปะก็อาจจะไม่ใช่แค่ภาพนิ่งอย่างนี้นะครับก็อาจจะเป็นภาพวิดีโอมันมีการแบบเปลี่ยนแปลง
ใช่ ใช่
transform อย่างเงี้ยก็จะก็จะเป็นงานศิลปะอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่โอเคครับสำหรับวันนี้หมดไปละสามเมนู
ใช่งั้นเรา
แล้วกลับมาดูกันว่าคราวหน้าจะมีเมนูอะไรมาเสิร์ฟน้องๆบ้างครับ
กับรายการ Art Cafe ครั่บสำหรับวันนี้
อาร์ตคาเฟ สวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ